ของอำเภอสรรคบุรีของเรานี่เองนะครับวันนี้ก็ให้เกียรติร่วมทำการแสดงกับทีมงานไม่ใช่ใครครับน้าสาวของกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญเสียงปรบมือดังๆต้อนรับกับจิ้งหรีดขาววงศ์เทวัญครับท่าน เสียงแหบแห้งอย่างไรประทานอภัยด้วยนะครับช่วงนี้ทำการแสดงติดต่อกันมาหลายคืนด้วยกัน อากาศหนาวบ้างร้อนบ้างเสียงแห้งไปประทานอภัยด้วยนะครับ
เป็นสาวมานานชาวบ้านก็ถามจริงดี เมื่อไรจะมี
เสียงปรบมือสักครั้งบริใจกับจิ้งหรีดขาววงศ์เทวัญครับ
คน แค่แค่ดูแลหั วใจ ฟ้าโปรดปราณี ช่วยส่งคนที่ใช่ มาอยู่เคียงใกล้ ตอนนี้หัวใจต้องการ อย่าให้เนิ่นนานเกินไปหัวใจจะฝ่อ สงสารคนรอเถิดนะอย่าทรมาน หัวใจเริ่มเหงากลัวนะคำว่าขึ้นคาน กรุณาสงสารฟ้าจะฟ้าจงปราณี ฝากนก ฝากเมฆฝากดาวจงช่วยส่งข่าวบอกฟ้าให้ที ฝากอาทิตย์ฝากจันทร์ช่วยย้ำด้วยสิ ว่าโลกใบนี้ ยังมีคนโสดโคตรเหงา จะนับวันรอ ไม่ท้อแม้นานเท่าไร จะเก็บหัวใจ ใส่ใส่เอาไว้ให้เขา เมื่อวันฟ้าพร้อมยินยอมส่งคู่ให้เรา จะนั่งคุกเข่า รอเขาเข้ามา ประคอง จิ้งหรีดขาววงศ์เทวัญกราบสวัสดีทุกท่านขอเสียงปรบมือดังๆได้ไหมคะวันนี้เล่นในบ้านเลย ขอบคุณชาวอำเภอสรรและก็จังหวัดใกล้เคียงพี่ๆน้องๆแฟนคลับที่มา กราบสวัสดีทุกท่าน จิ้งหรีดขาววงศ์เทวัญ ได้มีโอกาสมาร้อง ในลักษณะลิเกให้ชม ขอบคุณค่ะจริงๆค่ะ ฝากนก ฝากเมฆฝากดาว จงช่วยส่งข่าวบอกฟ้า ให้ที ฝากอาทิตย์ฝากจันทร์ช่วยยังด้วยสิ ว่าโลกใบนี้ ยังมีคนโสดโคตรเหงา จะนับวันรอ ไม่ท้อแม้นานเท่าไร จะเก็บหัวใจ ใส่ใส่เอาไว้ให้เขา เมื่อวันฟ้าพร้อมยินยอมส่งคู่ให้เรา จะนั่งคุกเข่า รอเขาเข้ามา ประคองเมื่อวันฟ้า พร้อมยินยอมส่งคู่ให้เรา จะโอบกอดเขา ให้สมที่เรา เฝ้า รอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นจิ้งหรีดขาววงศ์เทวัญต้องกราบขอบพระคุณนะคะจากบ้านใกล้บ้านไกลแล้วก็พี่น้องชาวอำเภอสันแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงที่มาดูพวกเราวงเทวัญนะคะวันนี้อยากให้ทุกๆคนนะคะส่งกำลังใจให้น้องวิ จิ้งหรีดขาวช่วงนี้มาแสดงกับลูกหลานแล้วก็พี่น้องของเราวงเทวัญเพราะว่าน้องวิยังป่วยอยู่แต่เชื่อเหลือเกินว่าน้องวิจะกลับมาเร็วๆนี้ขอเสียงปรบมือให้น้องวิดังๆค่ะ ขอบคุณค่ะลูกหลานของเราเองยังไงส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะวันนี้จบไปแล้วจากเพลงโสดโคตรเหงาซึ่งพี่ยิ่งยงยอดบัวงามได้แต่งให้จิ้งหรีดขาวนะคะเป็นเพลงช้าๆซึ้งๆวันนี้ถ้าซุ้มเสียงแหบแห้งไปต้องกราบประทานอภัยเราทำงานกันทุกวันเลยนะคะยังไงให้ให้ความเมตตาพวกเราด้วยถ้าเกิดผิดพลาดพลั้งไปก็กราบอาทานอภัยด้วยนะคะวันนี้ไม่ได้มาเพลงช้าเพลงเดียวมีเพลงสนุกๆมาฝากกันกับเพลงนี้ค่ะ